สวัสดีครับ ผมชุติงามบุรุเลิศ ทนายความและนักวิชาการอิสระ หนึ่งในทีมพัฒนาหลักสูตรนี้ ในบทนี้เราจะมาพูดถึงการขอเพิ่มชื่อโดยการเกิดตามหลักสืบสายโลหิตของคนไร้สัญชาติที่มีพ่อหรือแม่เป็นคนไทย โดยมีประเด็นที่จะต้องศึกษาด้วยกัน 5 ประเด็นด้วยกัน ดังต่อไปนี้ครับ 1. ที่มาของการขอเพิ่มชื่อกรณีมีพ่อหรือแม่เป็นคนสัญชาติไทย 2. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. คนไร้สัญชาติที่สามารถขอเพิ่มชื่อได้ 4. วิธีการในการขอเพิ่มชื่อ และ 5. กรอบระยะเวลาในการขอเพิ่มชื่อครับ ที่มาของการขอเพิ่มชื่อกรณีนี้ มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าคนไร้สัญชาติมีพ่อหรือแม่เป็นคนสัญชาติไทย แต่ตัวเองยังไม่ได้รับการรับรองว่าเป็นคนไทย หรือยังไม่มีบัตรประชาชนคนไทยนั่นเอง ซึ่งโดยหลักแล้วคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นคนที่มีสัญชาติไทยแล้ว โดยการเกิดอาจจะตามหลักสืบสายโลหิตของบิดา หรือของมารดาก็แล้วแต่กรณี พวกเขาจึงมีสิทธิ์ขอยื่นพิสูจน์ความมีสัญชาติของตัวเอง โดยเป็นการขอรับรองไม่ใช่การขอมีสัญชาติ ทั้งนี้การขอรับรองนั้นเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการขอเพิ่มชื่อตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางข้อ 97 ผู้ที่สนใจสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมในเอกสารประกอบการเรียนในส่วนของคนไร้สัญชาติกับการขอเพิ่มชื่อได้ครับ ในส่วนของคุณสมบัติ คนไร้สัญชาติที่จะสามารถขอเพิ่มชื่อได้ จะต้องเป็นคนไร้สัญชาติที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. ต้องเป็นคนที่มีพ่อหรือแม่เป็นคนที่มีสัญชาติไทยแล้ว ก็คือได้รับการรับรองความมีสัญชาติไทยในระบบทะเบียนราษฎรแล้ว 2. ต้องเป็นคนที่ไม่เคยได้รับการบันทึกชื่อในระบบทะเบียนราษฎรในฐานะคนที่มีสัญชาติไทย 3. ไม่มีหลักฐานเอกสารราชการรับรองหรือระบุว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีสัญชาติไทย โดยคนไร้สัญชาติที่มีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ข้อนี้ มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการขอเพิ่มชื่อของตนเองเข้าในระบบทะเบียนราษฎรได้ในฐานะคนที่มีสัญชาติไทย ตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางข้อ 97 ครับ ต่อมาเราจะมาดูว่าวิธีการในการขอเพิ่มชื่อตามระเบียบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทั้งนี้กลไกการขอเพิ่มชื่อตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางนั้น มีหน้าที่ทั้งฝ่ายของเราและฝ่ายของรัฐในการที่จะดำเนินการร่วมกันเพื่อให้การรับรองความมีสัญชาติไทยของท่านนะสมบูรณ์ โดยหน้าที่ของเรามี2ส่วนก็คือการเตรียมและการไปยื่น การเตรียมคือการเตรียมพยานหลักฐาน ซึ่งพยานหลักฐานโดยหลักแล้วจะมีดังต่อไปนี้ 1. ทะเบียนบ้านหรือทร14ของบ้านที่จะขอเพิ่มชื่อ โดยปกติแล้วจะเป็นทะเบียนบ้านของบิดาหรือมารดาของตัวเองที่มีสัญชาติไทย 2. ทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติของตัวเอง 3. บัตรประจำตัวของตัวเอง 4. เอกสารหลักฐานต่างๆที่ทางราชการออกให้ เช่น หลักฐานการศึกษา หลักฐานทางทหาร ทะเบียนนักเรียนต่างๆ ใช้ได้หมดที่พิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองและพ่อหรือแม่ที่มีสัญชาติไทย 5. พยานบุคคลเพื่อรับรองความสัมพันธ์ระหว่างบิดาหรือมารดากับตนเอง 6. รูปถ่ายหน้าตรงของตัวเองจำนวน1รูปครับ ยกเว้นกรณีที่อายุต่ำกว่า 7 ปีไม่ต้องใช้รูปถ่าย 7. ผลตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายโลหิตระหว่างตัวเองและพ่อหรือแม่ที่มีสัญชาติไทย ข้อสังเกตนะครับในส่วนของผลตรวจ DNA ตัวเราเองไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมไปในวันยื่นคำร้อง โดยอาจจะขอหรือรอให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้แจ้งหรือขอความร่วมมือให้มีการตรวจ DNA แล้วจึงค่อยดำเนินการ เพราะโดยหลักแล้วนายทะเบียนจะดำเนินการทำเอกสารนำตัวของเราเนี่ยไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจ DNA กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการได้สัญชาติ ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายในการตรวจ ตัวเราเองจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับ การยื่นคือการไปยื่นเรื่องขอเพิ่มชื่อของตัวเองเข้าในระบบทะเบียนราษฎรในฐานะคนที่มีสัญชาติไทย ท่านสามารถไปยื่นได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอ เทศบาล หรือเขตที่ตนเองนั้นมีภูมิลำเนาอยู่ตามทะเบียนหรือทะเบียนประวัติ ทั้งนี้หากท่านยังไม่มีทะเบียนประวัติ หรือไม่มีทะเบียนบ้าน ก็สามารถยื่นได้ที่สำนักทะเบียนที่ท่านอาศัยอยู่จริง การยื่นคำร้องใช้แบบคำร้องเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎรหรือทร31ต่อมาจะเป็นส่วนของหน้าที่ของภาครัฐนะครับ ภาครัฐมีหน้าที่ 4 ส่วนคือ 1. ออกใบรับคำร้อง 2. ตรวจสอบ 3. พิจารณา และ 4. ออกคำสั่ง ในหน้าที่ที่ 1 ของภาครัฐก็คือ เมื่อมีการยื่นเรื่องหรือยื่นคำร้อง เจ้าหน้าที่จะต้องออกใบรับคำร้องมีความสำคัญมาก เพราะใบรับคำร้องจะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่แสดงว่าท่านได้ยื่นคำร้องแล้ว และระยะเวลาตามกฎหมายในกระบวนการพิจารณาเริ่มนับตั้งแต่วันที่มีการออกใบรับคำร้อง 2. ตรวจสอบ เจ้าหน้าที่รัฐจะมีหน้าที่ตรวจสอบคือ 1. ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารหลักฐานต่างๆ หากเห็นว่ามีเอกสารหรือหลักฐานไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องนายทะเบียนจะแจ้งให้ท่านต้องกลับไปหาเอกสารหลักฐานมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขเอกสารให้ถูกต้อง ทั้งนี้นายทะเบียนอาจเรียกพยานเพิ่มเติมหรือพยานบุคคลที่จะมาสอบปากคำรับรองความสัมพันธ์เพิ่มเติมได้ 2. ตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบทะเบียนราษฎรว่าท่านเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎรแล้วหรือไม่อย่างไร หลังจากนั้นจะเริ่มสอบปากคำท่าน สอบปากคำพยานบุคคลต่างๆ รวมทั้งสอบถามความยินยอมว่าเจ้าบ้านยินยอมจะให้เพิ่มชื่อของท่านเข้าสู่ทะเบียนบ้านหรือไม่ ในหลายกรณีเจ้าหน้าที่อาจจะแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้าน เพื่อให้จัดทำประชาคมเพื่อรับรองข้อเท็จจริงของท่าน ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์กับบิดามารดา หรือมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่นั้นๆ จริง ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านจะจัดทำประชาคม และแจ้งผลของประชาคมกลับไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการพิจารณาต่อไป หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการพิจารณาหลักฐานทั้งหมด และดำเนินการออกคำสั่ง เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนสามารถออกคำสั่งได้เป็น 2 แนวทาง คือ 1. อนุมัติให้ท่านเพิ่มชื่อ และ 2. ไม่อนุมัติให้ท่านเพิ่มชื่อ ทั้งนี้ในการออกคำสั่ง ถ้าเป็นกรณีที่ท่านมีอายุต่ำกว่า 7 ปี เจ้าหน้าที่สามารถทำความเห็นประกอบคำร้อง และออกคำสั่งอนุมัติหรือไม่อนุมัติได้เลย แต่หากท่านอายุเกิน 7 ปี เจ้าหน้าที่จะต้องทำความเห็นประกอบคำร้อง และเสนอไปยังนายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขต เพื่อพิจารณาออกคำสั่งอนุมัติหรือไม่อนุมัติ กรณีมีคำสั่งอนุมัตินายทะเบียนจะดำเนินการบันทึกรายการของท่านลงในระบบฐานข้อมูลทางทะเบียน โดยกำหนดเลขประจำตัวของท่านเป็นบุคคลสัญชาติไทย คือเป็นบุคคลประเภท 5 โดยใช้แบบทล 98 ก ในการกำหนด รวมทั้งเพิ่มชื่อของท่านเข้าสู่ทะเบียนบ้านทล 14 หลังจากนั้นนายทะเบียนจะแนะนำให้ท่านยื่นคำขอเพื่อจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนต่อไป ทั้งนี้ท่านจะต้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ท่านได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน เพื่อใช้เป็นเอกสารแสดงตนในฐานะบุคคลที่มีสัญชาติไทยต่อไป ในกรณีที่มีคำสั่งไม่อนุมัติ นายทะเบียนจะดำเนินการแจ้งคำสั่งเป็นหนังสือ พร้อมด้วยระบุเหตุผลของการไม่อนุมัติ ให้แก่ท่านทราบภายใน 3 วัน ทั้งนี้เพื่อให้ท่านดำเนินการอุทธรณ์คำสั่งต่อไปภายใน 15 วัน ในกระบวนการนี้นายทะเบียนอาจจะสอบถามไปยังท่านว่า ท่านต้องการให้นายทะเบียนจัดทำทะเบียนประวัติไว้ให้ก่อนในระหว่างกระบวนการหรือไม่ ซึ่งถ้าท่านต้องการ นายทะเบียนจะดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติ คือทล38 ก และกำหนดเลขประจำตัวให้แก่ท่านเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนประเภท0เพื่อแก้ไขปัญหาความไร้รัฐให้แก่ท่านในเบื้องต้น กรอบระยะเวลาในการดำเนินการตามกลไกทั้งหมด ตั้งแต่วันที่รับคำร้อง จนถึงการออกคำสั่ง จะมีระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน หากล่วงเลยกรอบระยะเวลาดังกล่าว และเจ้าหน้าที่ยังไม่มีการดำเนินการหรือแจ้งผลให้กับท่านทราบ ท่านจะต้องดำเนินการติดตามความคืบหน้าคำร้องของท่าน ท่านสามารถติดตามและศึกษาได้จากคลิปวิดีโอท้ายบทนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการขอสัญชาติไทยโดยการยื่นขอเพิ่มชื่อตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางข้อ 97 หวังว่าท่านที่ได้ศึกษาและรับชม จะสามารถนำความรู้นี้ไปแก้ไขปัญหาให้แก่ตัวเอง หรือบุคคลอื่น ๆ ที่มีปัญหาที่อยู่ใกล้ตัวท่านได้ครับ ขอบคุณมากครับ